ทุกคนหอยจ้า หอยจูบกัน
ต้มง่ายดอกกล้วยต้มง่ายดอกเน่า
บ่ได้ต้มง่ายดอกว่าสิกว่าสิได้ต้มพี่น้องเฮ็ดคลิปอยู่ ธรรมศาสตร์บ้านนา
เน่ามันหน่อย มันหน่อยมันเน่า
เหรอมันสิอันนี้ที่นี่ มันสิงดแรงเอาโตอันนี้ก่อน
โดนมันโดนเนาะ มันดูด ไปเบิดตุ้มเบิดโดดจ่อยตุ้มเบิดเบิดโหลดเอาไว้
เหรอ เบิดเลยเหรอโอ้
เออ
โอเค
ตุ้มเบิดโหลด ตัวยังหอมกินกับสมหุงอย่างสมหุงมันสิมาหยังคือว่าตั้มหุงหยวกหยวก
อ๋อ ก็นั่นแหล้ว
กูไม่อยากต้มไม่โหลด
ก็สิตั้มอยู่ ต้มเบิดเลยแม่นบ่
เออ ตัวน้ำพริกจิ้มไปนำเนี่ยสมหุงน้ำเนี่ยจะไป คนหลายสิแล้วมันหนามมันสิแล้วห้อยหนัง
คน หอย อ่ะ
ไทยยังเว้ย
ทายอันนี้หันมาหาข่อย
เหม็นมือฮะ
หันมาหาข่อยทายข่อยนี่เป็นนางแบบแน่เบิ่งอันนี้มัน
นี่
หอยจ้า เดี๋ยวสิต้มหอยก่อนพี่น้อง เอาลอง ล้างเลยนี่
แตงโมหัว เด้งนี่เดี๋ยววะ
ฮะ
เด้งเดี๋ยววะ
มันอันนี้เห็นสัตว์บ่ หรือจังใด หอยจ้าหอย
ไทยเอาหมวกน้ำเต็ม
ฮะ
บ้านหน้าไทยเอาหมวกน้ำ
ต้มเบิดแล้วแม่นบ่ เดี๋ยวค่อยไปล้างอีกทีนึงเอาอันออกมาก่อน บ่เดี๋ยวไปผากที่หลังเพราะว่าเสียงเพลงมันน่ะนี่ มันมีทุกคนนี่เดี๋ยว
ถิ่ม ถิ่มว่าเด้อพี่น้องมิ้น
หอยเดี๋ยวไปล้างก่อน
แม่กำลังงาม โอ้โหใช่ไหม ตกมา
เก็บผักตะไคร้เก็บตะไคร้ไป กับเขาพี่น้อง บ้านนา สวัสดีทุกคน บ้านนา สีดังไฟ <laughs> ดังไฟ เริ่มขาตั้งกล้องมาทุกคน ร้อนมากที่บ้าน แอร์ธรรมชาติดังไฟก่อนเด้อจ้า ดังแน่นอนจากคลิปนี้เรามาดังกันเถอะทุกคน นี่ก็บ้านทุ่งบ้านนา ครัวนอกบ้านธรรมชาติพี่น้อง ดังไฟดังไฟ หอยใส่หม้อแล้วจ้ะทุกคนมา ใส่ ตะไคร้ลงไป หลายค่ะจ้ะหอย หลายมาก ไฟดังแล้ว นี่จ้ะทุกคนเดี๋ยวหาตะไคร้ใส่อีกก่อนจ้ะ ใส่ลงไปอีกให้หอมหอม เกลือเกลือทิพย์เกลือจ้ะทุกคน ใบผักขามทุกคน ใบบักขาม ใส่ ใบขามก่อน บ้านนาทุกคน บ้านทุ่ง นี่จ้ะใบมะขามได้แล้ว ใส่ลงไป เสร็จแล้วจ้ะเดี๋ยวรอให้สุกก่อน เล็งดีๆเล็งดีๆ อ่ะ เขาปลื้มที่เขาปลูกมุงพันเตี่ยเราได้พันสูงแห่งพันเฮา ตึก บักฮง บักฮง เสร็จแล้วจ้า ส้มตำสุกแล้วจ้าหอยเชอรี่ นี่จ้ามาเด้อกินหอยโข่งกับส้มตำ สวัสดีจ้าทุกคน ส้มตำหอยเชอรี่เสร็จแล้วจ้า ล่ะ หอยจ้าหอยโขงเสร็จแล้วจ้าส้มตำ ขนมจีนพี่น้อง ว่ามีเด็กหน่อยเด็กหน่อยไปเล่นน้ำกันเบิด
อ้าว นี่ก็เข่ง
โอ้ เข่งตัวใหญ่ใหญ่พี่น้อง มาเด้อจ้าส้มตำ กินเลยแหละ
มันกินแบบมันหลายขวดเด้
ไม่กินจ้า ขนมจีนพี่น้อง อยู่บ้านกินง่ายๆ
ว่าสอง ว่าสองสอง
แต่มือก็แซ่บ กินมือแซ่บ หอย บ่ได้ก้อยหอย ก้อยหอยเชอรี่
บอกอย่างนี้กิน
พี่น้องปลาเข็ง ย่าง
ครั้งหนึ่งแล้ว
ย่างเกลือ
อันนี้ว่าอันนี้ สูง
เด็กน้อยเล่นน้ำสงกรานต์
กลางให้เรา
แซ่บๆพี่น้อง ปลาเข็ง ปลาหมอ มันดี กิน อู้ย ไข่ ไข่ปลาอันนี้ ปลาหมอ ปลาเข็ง
ตัวใหญ่
กินกับแจ่ว โอ้ย ข้าวเหนียวจ้ำกับแจ่ว แซ่บๆ